กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 เสนอรายการ มรดกไทยปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมรดกไทยปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพสกนิกรในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ และในการเสด็จแต่ละครั้งนั้นจะนำเอาความรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไปผลักดันและส่งเสริม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพสกนิกรค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาท่องเที่ยวกันที่ชุมชน ซึ่งมีประวัติความเป็นมาและเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่นี่ก็คือชุมชนบ้านละเวง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี และด้านหลังของกูนะคะก็คือพระพลารวมใจประชา เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในอดีตทุกครั้งที่พระองค์เสด็จมาเยี่ยมพสกนิกรในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ก็จะทรงประทับและทรงงานณพระพลาแห่งนี้ค่ะ ซึ่งพระพลาแห่งนี้ชาวปัตตานีได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง ไว้สำหรับเป็นที่รับเสด็จและที่ทรงงานของพระองค์ เดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของที่แห่งนี้กันค่ะ พระพลารวมใจประชาตั้งอยู่ที่บ้านละเวง ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ในอดีตสถานที่แห่งนี้เป็นที่ประทับทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คุณผู้ชมคะด้านหลังของกูนะคะก็คือพระพลารวมใจประชาค่ะ มีความสำคัญมากๆนะคะ ทั้งกับประชาชนที่นี่แล้วก็ประชาชนชาวไทยค่ะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเมื่อครั้งหนึ่งเคยเป็นทั้งที่ประทับแล้วก็ที่ทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ และวันนี้ผู้ใหญ่บ้านค่ะจะมาเล่าประวัติให้เราได้ฟังกันค่ะ
คือเดิมที สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จมาบ้านละเวงครั้งแรกพ.ศ. 2527 ครับซึ่งท่านก็ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ก็เลยดำริให้ชาวบ้านมีงานทำก็จะมีโครงการของพระราชดำริหลายอย่างครับการเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังแล้วก็จะมีทอผ้าแล้วก็ปักผ้านะครับก็อีกหลายๆอย่าง จากนั้นก็ประมาณสัก10 ปีได้ที่ชาวบ้านได้ทำมาพอมีฝีมือท่านก็มีพระดำริก็เลยท่านก็ได้มาสร้างพระพลาณตรงนี้ฮะตอนไหนที่ท่านเสด็จมาที่ทักษิณราชนิเวศท่านก็จะมาบ้านละเวงมาทรงงานตรงนี้ชาวบ้านละแวกอำเภอใกล้เคียงฮะ ยี่งอ บาเจาะไม้แก่นแล้วก็สายบุรีจะมาส่งงานที่นี่กันหมดเลยนะซึ่งจากงานที่ท่านดำริมาคือปากผ้าทอผ้าก็จะมาส่งที่นี่หมดเลยฮะแล้วก็เวลาท่านมาเสด็จที่พระทักษิณราชนิเวศท่านจะมาตรงนี้ตลอดนะซึ่งสถานที่ตรงนี้มันจะมีคุณค่าทางจิตใจของชาวบ้านที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ จิตใจ เอ๊ะแล้วอย่างนี้ผู้ใหญ่เคยมีโอกาสได้รับเสด็จพระพันปีไหมคะ
ที่ผมได้เข้าเฝ้านะคือผมเป็นสมาชิกแกะสลักในพระดำริอยู่นะเวลาท่านเสด็จมาจะพาสมาชิกไปฝึกที่ทักษิณราชนิเวศทีนี้เวลาท่านจะเสด็จกลับนะจะมีการคัดเลือก
ค่ะ
ให้เข้าเฝ้าซึ่งตอนนั้นผมเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะที่ได้เข้าเฝ้าการเข้าเฝ้านี้คือเราจะคัดจากฝีมือที่เราทำมาแล้วก็มาส่งงานให้ครับประมาณนี้
ค่ะ ท่านมีการตรัสอะไรบ้างไหมคะ
ก็ท่านก็เป็นห่วงมากๆคือการดำรงชีวิตของชาวบ้านฮะคือชาวบ้านสมัยก่อนมันมีความลำบากในการประกอบอาชีพนะซึ่งบ้านละเวงมีแค่การประมงอย่างเดียวท่านก็เลยเวลามรสุมเป็นห่วงชาวบ้านไม่มีงานทำนะครับก็เลยดำริให้ชาวบ้านมาทำตรงนี้แหละมาทำแกะสลักทอผ้าประมาณนี้ฮะและได้เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายได้เสริมให้กับครอบครัวครับ
นับว่าที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ประวัติศาสตร์ของบ้านละเวงเลยนะคะสมกับชื่อเลยค่ะก็คือเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่นี่ทุกคน อีกหนึ่งจุดที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมายนั่นก็คือสุสานพระยาสายบุรีอดีตเจ้าเมืองสายบุรีในสมัยก่อนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพลับพลารวมใจประชาเราจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่นี่พร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่กันที่อีกจุดหนึ่งของบ้านละเวงค่ะซึ่งผู้ใหญ่บอกว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากเช่นกันนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นกูโบใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับชาวบ้านถ้าเป็นชาวบ้านมุสลิมก็จะเรียกกูโบนะครับ
ค่ะแล้วถ้าอย่างจริงๆแล้วกูโบนี่เขาเรียกว่าเป็นสุสานได้ไหมคะ
สุสานกับกูโบก็คือคำอันเดียวกันความหมายเดียวกันนะครับ
อ่าค่ะ
อันนี้ที่เรากำลังเดินไปหาอยู่คือเป็นสุสานเจ้าพระยาซึ่งอายุก็ประมาณ160
ค่ะ
ปี
ก็น่าจะเป็นในช่วงของตอนนั้นที่ยังมีหัวเมืองอยู่
ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะเอ๊ะแต่ว่าผู้ใหญ่คะจำได้ว่าสายบุรีเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะตัวของเมืองอะค่ะทำไมพอเจ้าเมืองท่านเจ้าพระยาท่านเสียชีวิตแล้วถึงมาอยู่ที่นี่ได้คะ
คือบ้านละเวงจะมี ปากอ่าวก็มีแม่น้ำขนาดใหญ่ที่สามารถล่องออกทะเลอ่าวไทยได้นะครับก็เลย
อ่าค่ะ
มีการฝังท่านเจ้าพระยาที่บ้านละเวงนะครับ
ค่ะก็เลยมาอยู่กันตรงนี้ซึ่งที่นี่ผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ได้มีแต่ท่านเจ้าเมืองเท่านั้นแต่ก็จะมีคนใกล้ชิดแล้วก็ญาติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่อันที่เราเห็นเนี่ยคือสุสานเจ้าพระยาแล้วก็ส่วนด้านล่างจะเป็นบริวารของท่านนะครับคือจะเป็นของส่วนพระมหากษัตริย์สมัยก่อนนะครับคือเป็นหัวเจ้าเมืองนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นของชาวบ้านตอนนี้เป็นฝั่งของชาวบ้านนะคือชาวบ้านก็จะมีจิตสำนึกเลยเขาจะไม่มาฝังฝั่งนี้นะฮะ
อ๋อ ก็คือจะรู้เอง
คือจะรู้เองว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็จะมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับฝั่งนี้หมดเลย
แสดงว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์แล้วปัจจุบันนี้ก็คือยังเป็นพื้นที่ของผู้คนในชุมชนให้มาได้ระลึกถึงบุคคลที่เป็นที่รักของทุกคน หลังจากที่ได้ฟังประวัติความเป็นมาเรื่องราวที่น่าสนใจของสุสานพระยาสายบุรีกันไปแล้ว ท่านผู้ใหญ่บ้านก็จะพากู๊ดไปเที่ยวชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่ๆที่หมู่บ้านละเวงกันค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะผู้ใหญ่พอได้มาเดินในหมู่บ้านในโซนที่มีบ้านคนอยู่เยอะๆมีความรู้สึกว่าก็เหมือนกับบ้านที่ไหนในภาคอื่นของไทยนะคะ เป็นหมู่บ้านแบบดูน่ารักมากเลย แต่ว่าสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากก็คือจะมีเขาเรียกนกอะไรอะคะ
ใช่ครับที่นี่เขานิยมเลี้ยงนกกรงหัวจุกฮะ
นกกรงหัวจุก
กรงหัวจุกจะ มีชมรมก็ด้วยเขาจะแข่งกันในหมู่บ้านประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้งส่วนใหญ่ก็จะทำที่ใกล้ๆร้านน้ำชาเพราะสะดวกเวลาแขกอะไรมาก็จะได้นั่งทานน้ำทานอะไรอยู่นะ
อ๋อ คนที่นี่เขาทำงานอะไรกันบ้าง
คือหลักๆแล้วชาวบ้านละเวงเป็นที่มาติดใจทะเลครับก็ส่วนมากก็จะประมงช่วงเช้าก็หลังนั่งทานกาแฟเสร็จก็จะออกทะเลกันวันเที่ยงเที่ยงก็จะกลับมาเอาปลาอะไรมาขายกันในหมู่บ้านครับ
ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิมหรือว่ามีชาวพุทธด้วยไหมคะ
ก็หมู่บ้านละเวงเป็นมุสลิม 100%
มุสลิม 100%แล้วอย่างนี้เรามีแบบวิธียังไงให้เราสามารถอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมของเมืองปัตตานีได้เพราะปัตตานีเนี่ยมีทั้งพุทธทั้งไทยทั้งคริสต์ทั้งจีนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือถึงแม้จะเป็นมุสลิม 100% แต่ว่าคนไทยพุทธจะมาบ่อยนั่งร้านน้ำชาที่นี่ฮะก็เกือบทุกนัดที่มีการแข่งนกแข่งอะไรจะมีลูกค้าของที่นี่เป็นชายไทยพุทธมุสลิมจะปะปนกันเราอยู่กันไม่ได้เบียดเบียนกันเราอยู่กันแบบฉันพี่น้องฮะ
ด้วยความที่ชุมชนบ้านละเวงอยู่ติดกับแม่น้ำและทะเล อาชีพหลักๆของประชาชนที่นี่ก็คือการทำการประมง ซึ่งในแต่ละบ้านก็จะมีการทำกระชังปลาเอาไว้เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำอีกด้วย แต่ตรงจุดนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นจุดที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ได้เป็นอย่างดีค่ะด้านหลังที่เราเห็นกันตรงนี้ก็จะเป็นกระชังปลาใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ครับใช่ครับ
อันนี้มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
คือนี่คือกระชังปลากระพงขาวเป็นโครงการต่อเนื่องของพระราชดำริ ซึ่งชาวบ้านทำมาตั้งแต่พระพันปีหลวงก็ประมาณ30กว่าปีแล้วซึ่งเป็นรายได้เสริมของชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้หลังจากออกทะเลหาปลาแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาหาเหยื่อจากทะเลแล้วก็มาให้อาหารปลาที่นี่ฮะปกติที่นี่ทั้งหมดนี้ส่วนมากก็จะเลี้ยงเป็นพันธุ์พระราชทานหมดเลยนะตั้งก็เป็นโครงการพระราชดำริตั้งแต่ท่านเสด็จมาแล้วก็ทางจังหวัดก็จะดูแลพันธุ์ปลามาตลอดซึ่งเขาก็มาแจกให้ฟรีเราแค่เตรียมสถานที่เลี้ยงอาหารนี้ก็ชาวบ้านก็จะไปหาเอง
อา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ริเริ่มมาจากพระราชดำริของพระพันปี ตรงนี้เนี่ยอย่างโครงการได้เข้ามาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตชาวบ้านยังไงบ้างคะ
คือตรงนี้เป็นการสร้างรายได้ให้ชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยฮะจะเป็นรายได้เป็นต่อปีปีละครั้งจะได้เป็นเงินเป็นก้อนคือเราไปออกทะเลนี่ได้ปลามาแล้วก็มาสะสมมาเลี้ยงปลาที่พอปลาใหญ่แล้วก็ขายได้เป็นเงินเป็นก้อนซึ่งสามารถไปต่อยอดอาชีพอื่นได้เลยตรงนี้
ก็ช่วยเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของผู้คนที่นี่
ทางหนึ่งครับ ครับ
นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดเด่นของชุมชนบ้านละเวง นั่นก็คือการจัดตั้งโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการปลูกป่าชายเลนเพื่ออนุรักษ์ชายฝั่ง รวมไปถึงโครงการปะการังเทียม เพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรและระบบนิเวศทางทะเล อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือที่เนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์ในด้านของทรัพยากร แล้วก็ระบบนิเวศมากๆ โดยเฉพาะตรงนู้นนะคะ ผู้ใหญ่บ้านชี้ให้ดู อันนั้นจะเป็นเกาะที่ชื่อว่าเกาะเล่าปีค่ะ ซึ่งจะมีโครงการที่ช่วยทำให้ระบบนิเวศของทะเลไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับจังหวัดปัตตานีนี่เพราะว่ามีแค่2เกาะคือเกาะโลซินกับเกาะเล่าปี เกาะโลซินมาอยู่ไกลแต่ว่าเกาะเล่าปีมาอยู่ตรงบ้านละเวงอำเภอแม่แก่นนะครับซึ่งถ้าเราจะเดินทางไปนะถ้านั่งเรือหางยาวก็แค่20กว่านาทีก็ถึงแล้วครับ
ค่ะ เท่านั้นเองนะคะ
ไม่ไกลครับใช่ ตรงณจุดนั้นมีปะการังเทียมซึ่งเป็นโครงการของพระพันปีหลวงสมัยนั้นก็วางโบกี้รถไฟแล้วก็มีปะการังเทียมที่ทำด้วยปูนแล้วก็มีซากเรือซากอะไรที่เขาไม่ใช้แล้วก็จะมาวางตรงนี้ณปัจจุบันก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งคือจะมีปะการังสีชมพูที่สวยมากฮะปะการังสีชมพูนี่ไม่มีที่อื่นมีที่นี่ที่เดียว
อ๋อค่ะ ค่ะ แสดงว่าจากโครงการที่ริเริ่มมาจากพระราชดำริของพระพันปีเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
ใช่ครับใช่
เป็นแหล่งปะการังที่มีความสวยงาม ซึ่งตรงนี้ก็ยังสร้างรายได้ให้กับผู้คนในชุมชนได้ด้วยจากการท่องเที่ยวใช่ไหมคะแบร์
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ค่ะอยากให้แบร์เล่าถึงหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการช่วยฟื้นฟูทะเลจากโครงการนี้ค่ะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นประมงของจังหวัดนะฮะเป็นกรมเจ้าท่ามาดูแลอยู่ครับก็หลายหลายหน่วยงานอยู่ทางอำเภอแล้วก็อบต.เขาก็ส่งเสริมณจุดนี้ด้วยสมัยแรกๆที่เราวางไอ้ปะการังเนี่ยกองทัพบกก็เขามาดูแลอยู่ตรงนี้มาวางด้วยกับโครงการของทางใช่
ค่ะ อ๋อ ก็คือเป็นคนเอารถเอาพาหนะต่างๆเนี่ย
ใช่ครับใช่
ขนส่งไปเพื่อไปวางตรงนั้น
เราวางมาหลายปีแล้วตอนนี้ก็สำเร็จผลแหละ
ค่ะ
มีปลาอะไรชุกชุมมากเลยชาวบ้านที่ออกหาปลาเนี่ยมันได้ปลาตัวใหญ่ๆรายได้ก็เยอะมากๆเลยตอนนี้พอเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่ายินดีมากๆที่นี่ค่ะชุมชนบ้านละเวงค่ะ จากชุมชนบ้านละเวงยังมีอีกหนึ่งชุมชนในอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีที่มีชื่อเสียงในเรื่องของงานทอผ้าเป็นอย่างมากนั่นก็คือกลุ่มศิลปาชีพทอผ้าบ้านสารวันปัจจุบันชุมชนแห่งนี้ยังอนุรักษ์ภูมิปัญญางานทอผ้าเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมและเรียนรู้อีกด้วย ตอนนี้นะคะกูอยู่กับแม่เจียนค่ะเป็นสมาชิกนะคะของศิลปาชีพบ้านสารวันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
คุณแม่นี่เป็นสมาชิกศิลปาชีพมานานมากเลยนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เลยอยากจะให้เล่าถึงวิธีการดำเนินงานของศิลปาชีพที่นี่ค่ะ
เมื่อก่อนทอผ้าใยพออยู่มาก็ ในหลวงองค์ที่10เข้ามาก็ให้
ค่ะ
ได้ผ้าฝ้ายเข้ามา
อ๋อ
เขาส่งผ้าฝ้ายให้ทำผ้าฝ้ายจ้าง เม็ดละ40
อืมค่ะ
พอทำดอกลายลูกแก้วเม็ดละ50
ตอนแรกเลยอะค่ะที่มาของศิลปาชีพแห่งเนี้ยมันอยู่ดีๆเริ่มมาได้ไงคะคุณแม่
เริ่มมาจากจังหวัดปัตตานีอยู่มาก็ราชการที่10เข้ามาแล้วก็แกก็ให้ทำโรงทอนี่แหละพออยู่มาราชินีแกส่งได้เข้ามาทำผ้าฝ้ายเลยแหละ
ก็แสดงว่าจริงๆชาวบ้านที่นี่เนี่ยก็มีความสามารถในการทอผ้าอยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะ
พอทางศิลปาชีพเข้ามาเนี่ยก็ได้มาส่งเสริมในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆอย่างนี้ก็คือเป็นลายผ้าที่หลายๆหน่วยงานได้มาส่งเสริมได้มาสอนใช่ไหมคะ
จ้ะ นะ จ้ะ จ้ะจ้ะสมเด็จเขาส่งครูมาสอนทำลาย
แล้วจุดเด่นของที่นี่ล่ะคะ
จุดเด่นก็ทำผ้าใหญ่แล้วก็ทำผ้าล่องผ้าสิ้นผ้าถุงผ้าขาวม้า
อย่างอันเนี้ยเป็นผ้าลายอะไรอะคะคุณแม่
ไอ้นี่ลายลูกแก้วแหละไหมไอ้นี่ไหมเป็นไหม
ผ้า เป็นผ้าไหมลายลูกแก้ว
จ้ะ จ้ะ
เป็นลายที่ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะคะคุณผู้ชมและในส่วนของผ้าผืนนี้ล่ะคะเขาเรียกว่าผ้าอะไรอะคะคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ผ้าขาวม้า
อ๋อผ้าขาวม้า ถ้าของอีสานเนี่ยก็จะเป็นอีกลายหนึ่งเนาะอันนี้ของผ้าขาวม้าทางใต้
อีก จ้ะจ้ะ จ้ะ
โอ้แต่อันนี้สวยมากเลยนะคะคุณแม่ดูสิคะ
ลูกลายลูกแก้ว
คุ้นๆว่าเขาเรียกลายลูกแก้วเหมือนพอมีจุดอยู่ข้างในก็คือลูกแก้วตาเดียวใช่ไหมคะ
จ้ะแค่ตาเดียวค่ะ
คุณแม่คะอย่างนี้เนี่ยเรามีความประทับใจยังไงบ้างคะที่เรามีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่ง
ก็ดี
ของศิลปาชีพ
ดีใจภูมิใจมีงานทำไม่ต้องไปไหนอยู่ รวมกันสบายใจกว่า
ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนที่ปัตตานีซึ่งเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมมีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมคุณแม่มีความสุขยังไงกับชุมชนพหุวัฒนธรรมบ้างคะ
ความสุขว่า มันได้รวมกันได้รู้จักกันแบบนี้จ้ะไปไหนมาไหนก็ดีใจกัน
<laughs> เนี่ยแหละค่ะคือความน่ารักนะคะของแม่ๆที่ศิลปาชีพที่นี่ค่ะและถ้าเราดูใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมเราจะเห็นเลยว่าที่นี่ฝีมือการทอผ้าไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะคุณผู้ชมสวยงามมากๆการที่เราได้มาท่องเที่ยววิถีชุมชนที่นี่นะคะทำให้มีความประทับใจแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะได้เรียนรู้เรื่องราวของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการรวมไปถึงได้เรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์ระบบนิเวศที่นี่ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนด้วยค่ะต้องขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่นำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับประชาชนสำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมนะคะสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 www.isoc5.net ค่ะและในตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวของฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านป่าตาเขียวค่ะวันนี้กูและคุณแม่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ